สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรี แน่นอนนะคะว่าเจอหน้าลูกแก้วก็ต้องเจอรถสวยๆสำหรับวันนี้นะคะ แก้วมีรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งอีกหนึ่งคันมาแนะนำกันค่ะสำหรับใครที่ติดตามมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะได้เห็นเจ้ารุ่นนี้นะคะไปแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ที่มีความแรงขึ้นมานิดนึงค่ะสำหรับวันนี้พบกับคันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner สองจุดแปด V ปี สองพันสิบหก ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะที่แก้วรีวิว Fortuner ไปคันนั้นจะเป็นคันสีดำนะคะ แต่ว่าจะเป็นตัว สองจุดสี่ วี นั่นเองนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นตัวถังสีน้ำตาลนะคะ จะสีน้ำตาลเข้มนิดนึง ไม่แน่ใจว่าในกล้องนะคะ จะเห็นชัดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกับเจ้าตัวก่อนหน้านี้นิดนึงนะคะ มีความสีที่ค่อนข้างที่จะมีประกายในตัวด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้เลขไมล์ของเขานะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นค่ะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใครชอบโฉมนี้สีนี้นะคะ ก็สามารถมารับชมคลิปรีวิวตัวนี้ได้ก่อนเลยค่ะสำหรับโฉมนี้นะคะ แน่นอนก็จะมีความสปอร์ตนะคะ แล้วก็มีความพรีเมียมด้วยนะคะ ความพิเศษของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือบริเวณชายกระโปรงด้านหน้าเนี่ย เจ้าของเดิมนะคะ เขาไปติดนะคะ สีโครเมียมนะคะ แล้วก็มีคำว่า Fortuner ปั๊มมาบริเวณด้านหน้าชายกระโปรงตรงนี้เลยนะคะ เพิ่มเติมมานั่นเองค่ะ ในส่วนของกระจังหน้ารุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียม ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี นะคะ มี Daytime Running Light มาให้พร้อม ไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้ก็มีมาให้พร้อมเลยค่ะ แล้วก็สำหรับช่วงไฟตัดหมอกนะคะ มีการตกแต่งกรอบไฟตัดหมอกเป็นสีโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ ทำให้รถคันนี้เนี่ยดูหรูหราเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านข้างเจ้าคันนี้นะคะ ในส่วนของบริเวณชายนะคะ ซุ้มล้อของเขานะคะ จะมีการตกแต่งสีดำด้านมาให้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วเลยค่ะ แล้วก็เป็นล้อแม็กสีทูโทนด้วยนะคะ จะเป็นสีเงินโครเมียมนะคะ ตัดกับสีเทาเข้มนิดนึงค่ะ ด้านข้างคันนี้เริ่มจากด้านล่างขึ้นมานะคะ ด้านล่างจะมีราวบันไดให้เรานะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายเลย แล้วก็มีการติดแถบสีโครเมียมนะคะ บริเวณชายประตูมาให้เราด้วยนะคะ ขึ้นมานิดนึงมือจับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นมือจับประตูสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นระบบแบบ keyless นะคะ ทำงานควบคู่กับกุญแจนั่นเอง เราสามารถกดล็อกแล้วก็ล็อกรถได้ที่มือจับประตูเลย ในส่วนของบริเวณมือจับประตูเนี่ยก็จะมีเพจนะคะ กันรอยมาให้เราด้วยนะคะ เจ้าของเดิมติดมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยนะคะ แล้วก็บนสุดคันนี้นะคะ ก็ติดราวหลังคามาให้เราด้วยนะคะ ใครจะไปติดแหลกเพิ่มนะคะ เพิ่มการเก็บของเพิ่มเติม คันนี้ก็สามารถไปติดเสริมได้เลยค่ะ สำหรับในส่วนของด้านหลังรถเจ้าคันนี้นะคะ เริ่มจากด้านบนกันก่อนเลยนะคะ เขามีเสาอากาศแบบครีบฉลามติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูไม่โล้นเลยสำหรับคันนี้ก็ดูแต่งมาค่อนข้างที่จะเต็มด้วยนะคะ สปอยเลอร์หลังนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะคะ ฟังก์ชันด้านหลังที่เขามีมาให้ก็คือจะเป็นกล้องมองหลังนั่นเองนะคะ มีติดรถมาให้เลย ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ แล้วก็บริเวณมือจับเปิดประตูของเขานะคะ บริเวณนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบสีโครเมียมนะคะ สวยงามมากเลย แล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้ความพิเศษของประตูท้ายของเขานะคะ ก็คือเป็นระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ เราสามารถกดเพื่อที่จะเปิดประตูท้ายนะคะ ได้แบบง่ายดายมากๆนะคะ อันนี้แก้วกดแค่ทีเดียวเท่านั้นนะคะ ประตูท้ายก็จะเป็นเปิดอัตโนมัติขึ้นมาแบบนี้เลย ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ และแน่นอนค่ะ Fortuner นะคะ เบาะแถวที่นั่งแถวที่สามของเขานะคะ ก็จะสามารถพับเก็บขึ้นด้านข้างสองข้างแบบนี้ได้นั่นเองค่ะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระให้เรานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราโดยสารกันแค่สองแถวหน้านะคะ ด้านหลังก็เพิ่มพื้นที่ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีแผ่นพลาสติกนะคะรองมาให้นะคะ วางของนะคะกันเลอะกันเป็นรอยนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าทุกคนมองเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าเบาะหนังของเขาเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็บริเวณด้านบนของเรานะคะ เขาก็จะมีแอร์ราวมาให้เราถึงสามตอนด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมนะคะ อุณหภูมิแอร์ราวนะคะ ได้จากปุ่มควบคุมบริเวณตรงกลางเบาะแถวที่นั่งแถวที่สองได้เลยนะคะ ใครนั่งด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลย แล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ความกว้างขวางห้องโดยสารของเขา แล้วก็ความสะอาดความพรีเมียมเนี่ยมาเต็มเลยค่ะ รอบๆตัวถังรอบนอกนะคะ มีฟังก์ชันให้เราเยอะมากๆ เดี๋ยวแก้วจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในห้องโดยสารกันว่าเขามีฟังก์ชันมีออปชันอะไรมาให้เราบ้างนะคะ แล้วก็สภาพห้องโดยสารเป็นอย่างไรบ้าง ตามแก้วไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแก้วก็อยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้าคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูที่หน้าปัดเรือนไมล์กันก่อนนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะคะ ก็จะแสดงข้อมูลการขับขี่นะคะ แบบ Multi Information Display เลย แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที ด้วยนะคะ มาตรวัดเรืองแสงสีสวยมากๆนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้อย่างที่แก้วบอกไปตอนต้นเลย ห้าหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าตกเฉลี่ยใช้งานมาปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้น น้อยมากๆเลยนะคะสำหรับรถที่เป็น segment ที่เป็น เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งเน้นใช้งานอเนกประสงค์แล้วก็เน้นขับขี่บนท้องถนนเยอะเนี่ยสำหรับเลขไมล์เท่านี้ต่อปีเนี่ยแก้วบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะน้อยมากๆค่ะ มาต่อกันในส่วนของพวงมาลัยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นพวงมาลัยหนังนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยมี Paddle Shift มาให้ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ พร้อมกับ Cruise Control ซึ่ง Cruise Control เนี่ยจะเป็นก้านแยกนะคะ อยู่บริเวณด้านขวาด้านล่างนิดนึงนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยของเราเนี่ยก็สามารถควบคุมนะคะ บริเวณหน้าจอมาตรวัดของเราได้นะคะ แล้วก็ควบคุมบริเวณหน้าจอเครื่องเสียงของเราได้นะคะ โดยบริเวณหน้าจอเครื่องเสียงของเราเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ รองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อได้เลยค่ะ สามารถรับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ลงมาด้านล่างนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ เราสามารถกดออโต้ได้นะคะ ปรับระดับแรงลมอะไรได้เองบริเวณตรงนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆค่ะ ต่อมานะคะในบริเวณคอนโซลกลางเนี่ยก็จะมีการตกแต่งลายไม้มานิดนึงนะคะ ด้านหน้าเกียร์เนี่ยจะมีที่วางแก้วน้ำมาให้เราสองช่องนะคะ พร้อมกับฝาปิดแบบนี้เลย ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานนะคะ เราก็สามารถปิดกันฝุ่นแบบนี้ได้เลยค่ะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ ขับใช้งานได้ง่ายมากๆค่ะ ด้านหลังเกียร์นะคะ ก็จะมีโหมดมาให้เราสองโหมดนะคะ เป็น Eco Mode กับ Power Mode ในตัวของ Fortuner หรือว่าของแบรนด์ Toyota เนี่ยโหมดนี้เขาจะติดรถมาให้ค่อนข้างที่จะเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ ที่เป็นรุ่นปีใหม่ๆนั่นเองนะคะ ด้านหลังสุดสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะมีที่พักแขนมาให้เรา ด้านในนะคะ ก็มีที่เก็บของนะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยค่ะ มาต่อกันนะคะ ในส่วนของเบาะเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล ซึ่งเบาะคนขับนะคะ ผู้ขับขี่เนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังทั้งคันด้วยสภาพดีมาก ไม่มีรอยฉีกขาดหรือชำรุดแน่นอนค่ะ ความพิเศษของเจ้าคันนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือเขามี cool box นะคะ มาให้บริเวณคอนโซลด้านหน้านะคะ เยื้องของฝั่งผู้โดยสารนิดนึงนะคะ สามารถกดเปิดใช้งานแบบนี้ได้เลยนะคะ โดยการเปิดก็จะกดที่สัญลักษณ์ Fortuner นะคะ สีเงินตรงนี้นั่นเองค่ะ และในส่วนของระบบความปลอดภัยคันนี้นะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้นะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ นะคะ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี นะคะ รวมไปถึงระบบ Traction Control คันนี้ก็มีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแก้วจะเข้ากล้องหลังให้ทุกคนดูนะคะ ว่าสำหรับกล้องหลังคันนี้เนี่ยยังใช้งานได้ปกตินะคะ เมื่อเราเข้าเกียร์ อาร์ นะคะ ภาพก็จะแสดงผลขึ้นบริเวณหน้าจอนี้เลย มีเส้นกะระยะให้เรานะคะ ครบถ้วนใช้งานได้นะคะ ความสวยของรถคันนี้เนี่ยบอกเลยว่ายืนหนึ่งเลยนะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ แต่ว่าเลขไมล์น้อยมากๆนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโล แล้วก็เน้นย้ำนะคะ ในส่วนของเจ้าคันนี้ราคาไม่ถึง หนึ่งล้านบาท ลูกค้าประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้หลายแสนมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมีงบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านนะคะ หรือว่าอยากได้รถ เอส ยู วี ที่ราคาค่อนข้างที่จะประหยัดแต่ว่าสภาพรถดี ห้องโดยสารสวยนะคะ ด้านหลังเนี่ยแก้วบอกได้เลยว่าแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ สภาพภายในรถสวยกริบมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องขับสองนั่นเองนะคะ พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า เครื่องยนต์ของเขานะคะอยู่ที่ สองจุดแปด นะคะ พอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากๆนะคะ ถ้าใครไม่ได้เน้นลุยป่านะคะ หรือว่าถนนที่ต้องใช้แรงขับเคลื่อนสูงนะคะ ไม่ต้องการใช้โหมด โฟร์ wheel สำหรับคันนี้แก้วถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์รถครอบครัวอีกหนึ่งคันที่เหมาะมากๆ ถ้าใครที่จะเริ่มต้นใช้รถ Fortuner ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ดูรีวิวมาจนถึงตอนนี้แล้วสนใจเจ้าคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูห้องเครื่องนะคะ เข้ามาดูตัวรถจริงได้ที่บอยรถบ้านทุกสาขาเลยค่ะ เรามีบริการให้ทดลองขับด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจเช็คดูให้ชัวร์ให้แน่ใจก่อนที่จะจบจองแล้วก็ออกรถได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอเน้นอีกครั้งสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ Toyota Fortuner สองจุดแปด V ปี สองพันสิบหก นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้น ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแส เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สนใจคันนี้สามารถติดต่อเข้ามาในทุกช่องทางของบอยรถบ้านได้เลย เดี๋ยวแก้วจะขึ้นไว้ให้ด้านหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากรีวิวนี้ไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ ที่ลูกแก้วและทีมงานนำมาให้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ